เคยไหม ที่คุณนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ใจลอยไปไกล แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ฉันทำอะไรอยู่ตรงนี้และอีกเสียงในใจก็ตามมา ฉันอยากลาออก มันไม่ใช่เพราะคุณไม่ขยัน ไม่ใช่เพราะคุณไม่อดทน แต่เพราะคุณเหนื่อย เหนื่อยลึกๆ จนไม่รู้จะอธิบายยังไง ทั้งกายและใจเหมือนถูกใช้ไปหมดแล้ว หลายคนอยากลาออกเพราะหมดไฟ เบื่อความจำเจของงานเดิม เบื่อวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่เปิดใจ หรือหัวหน้าที่พูดจาเหมือนกดทับหัวใจทุกวัน บางคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครมองเห็นความพยายาม บางคนถูกมองข้ามเสมอ แม้จะทำเต็มที่แค่ไหนและบางวัน เพียงแค่ลืมตาขึ้นมาก็รู้สึกเหนื่อยกับการไปทำงานอีกแล้ว แต่ในอีกด้านหนึ่ง มีหลายเหตุผลที่เรายังเลือกอยู่ต่อ ภาระหนี้สินบ้าน รถ ลูกครอบครัวคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ บางคนกลัวว่าลาออกแล้วจะเอาอะไรกิน หรือไม่มั่นใจว่าจะหางานใหม่ได้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยากทำอะไรจริงๆ แล้วเราก็เลยทน ทนอยู่กับสิ่งที่ไม่รัก แต่ปลอดภัย ทนกับสิ่งที่อึดอัด แต่คาดเดาได้ ก่อนจะตัดสินใจลาออกหรืออยู่ต่อ ลองหยุดฟังใจตัวเองและถามคำถาม3ข้อนี้ดูนะ 1. ฉันยังรักงานนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เพราะงานน่าเบื่อ แต่เพราะคนรอบตัวไม่โอเค บางทีอาจแค่ต้องเปลี่ยนที่ไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพ 2. ฉันทนอยู่ต่อไปเพราะอะไร ถ้าแค่เพื่อเงิน ลองชั่งน้ำหนักดูว่าเงินนี้คุ้มกับสุขภาพจิตและความสุขในชีวิตหรือไม่ 3. ถ้าลาออกวันนี้ ฉันจะทำอะไรต่อ มีแผนไหม หรือแค่หนีไปจากสิ่งที่เกลียด โดยไม่มีอะไรรองรับเลย คำถามเหล่านี้ไม่ได้มีคำตอบทันที แต่มันช่วยให้เราซื่อสัตย์กับใจตัวเองมากขึ้น บางครั้งคุณอาจรู้คำตอบอยู่แล้ว แค่ยังไม่กล้ายอมรับมันเต็มปาก ถ้าคุณยังไม่พร้อมลาออกในวันนี้ ไม่เป็นไรเลย แค่เริ่มวางแผน เริ่มเก็บเงินสำรอง เริ่มหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อวันหนึ่ง คุณพร้อมจริงๆ และถ้าคุณยังมีไฟในงานที่ทำ ลองปรับวิธีคิด เปลี่ยนมุมมอง หรือเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ รอบตัวให้ใจเรายังพอ ยิ้มได้ในแต่ละวัน การออกจากงานเดิมไม่ใช่เรื่องผิด แต่ควรเกิดจากการพร้อมจะไป ไม่ใช่เพราะทนไม่ไหว คุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตที่คุณอยากใช้ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่เพื่อให้ใครพอใจ และไม่ต้องรู้สึกผิดที่อยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ถ้าวันนี้คุณยังต้องอยู่ต่อ ก็ขอให้คุณได้อยู่ โดยไม่หลงลืมตัวเอง ดูแลหัวใจของคุณให้ดี และถ้าวันไหนคุณพร้อมจะก้าวออกไป ก็ขอให้เป็นวันที่คุณเดินออกจากที่เดิมด้วยหัวใจที่มั่นคง และดวงตาที่มองเห็นแสงสว่างของตัวเองอีกครั้ง